สวัสดีค่ะ QRRA ค่ะ
สวัสดีค่ะ คาร่าค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะพวกเรา QRRA เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แรกเลยนะคะ ในชีวิตของวง QRRA
ของวงคาร่า
นะคะก็คือเป็น cushion Plantnery ค่ะ จริงๆเอาตรงๆคือเหมาะสมมาก เพราะว่าพวกเราเนี่ยรักสวยรักงามกันมาก แล้วก็แต่งหน้าเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพวกเรารู้ว่า เฮ้ย เราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ cushion ด้วย แล้วก็เป็นของ Plantnery ด้วย คือดีใจมากๆที่โอเคเราจะมี cushion ดีๆ แบบว่าได้ใช้แล้วก็ได้สื่อสารให้คนภายนอกได้รู้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ด้วยความที่พวกเราแบบว่าขึ้น stage บ่อยออกงานบ่อยก็จะแต่งหน้าบ่อยแบบปกติลงรองพื้นก็จะแบบสิวขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามาใช้พอพวกเราเปลี่ยนมาใช้
อืม อืม
Cushion Plantnery แล้วคือมันช่วยเรื่องการรักษาสิวด้วยอะไรเงี้ยถ้าเป็นสิวมันก็จะเป็น
อืม
acne safe ด้วยอะไรเงี้ยใช้แล้วสิวก็จะไม่ขึ้นลดรอยด้วยค่ะก็เลยรู้สึก
ลดรอย
สบายใจมากเวลาแต่งหน้าใช่ค่ะรู้สึกว่าสิวจะไม่ขึ้นเพิ่มแล้วก็ผิวดีขึ้นมากจริงค่ะหลังจากใช้งานแล้ว
นะคะ QRRA ของพวกเราก็มี 2 ซิงเกิลแล้วนะคะซิงเกิลแรกคือ Miracle ค่ะ แล้วก็ซิงเกิลที่ 2 นะคะที่ได้โชว์ในงานวันนี้ด้วยนะคะก็คือ Happy V Day นั่นเองใช่แล้วค่ะ แล้วก็ ในอนาคตนะคะ อันรวดเร็วนี้นะ
รวดเร็วค่ะ
ใช่ค่ะว่าเราถ่าย MV กันแล้วเรียบร้อยนะคะยังไงก็ฝากซิงเกิลที่ 3 ของ QRRA ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากการทำงานร่วมกับTAT ด้วย